ครั้งนี้ ครูอ้อยจะมาฝึก ท่าของ Tri pod Headstand ซึ่ง จะใช้ฝ่ามือของเราสองข้างนะคะในการกดที่พื้น และจะเก็บคางล็อกคางเข้าไป นะคะเพื่อศีรษะตั้งที่พื้นฐานของศีรษะนะคะฝ่ามือเนี่ยสำคัญนะคะพอกดลงสู่พื้นแล้วต้องใช้แรงของมือกดและเกร็งต้นแขนเข้าหาลำตัวต้นแขนตรงนี้หนีบเข้าหาลำตัวเพื่อให้สะบักมันโก่งถ้าสะบักโก่งแล้วหน้าท้องของเรานะคะมันจะหดชิดแนวกระดูกสันหลังและคางก็หดชิดแนวกระดูกต้นคอนะคะก็จะทำให้แรงของท่า ไตรพอดของเรานะคะมีแรง ที่จะสามารถอยู่ในท่าได้อย่างมั่นคงนะคะแต่ถ้าศอกกางออกท่าไม่มั่นคงนะคะอาจจะหงายหลังหรือเซออกด้านข้างอ่ะเรามาดูกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะนั่งทับส้นเท้าของเรานะคะแล้วก็เอาวางมือไว้ที่พื้นนะคะ forearm ของเรานะคะฝ่ามือกดลงไป แล้วดัน ให้ยกสะโพกขึ้นค่ะ นะยืดหน้าอกไปด้านหน้าใช้ฝ่ามือของเรากดและเกร็งต้นแขนของเราบีบแล้วเก็บคางของเราเข้าไปที่นะคะล็อกคาง ศีรษะของเราแตะที่พื้นแรงของมือนะคะพยายามดันนะคะตามองเห็นปลายนิ้วมือนะคะเป็นจุดสามเหลี่ยมนะคะเวลาขึ้นใช้แรงของมือผลักและเกร็งต้นแขนค่ะแล้วก็ส่งขึ้นนะคะ ศีรษะแตะที่พื้นผลักนะคะดันสะโพกขึ้นโดยการพอยเท้านะคะแล้วต้นขาติดชิดติดกันนะคะแรงมือผลักนะคะขาของเรานะคะมันจะลอยขึ้น นะคะขึ้นไปถ้าไม่ไหวให้งอเข่า ถ้าไหวก็ยืดขึ้นนะคะ ใช้แรงของมือผลักนะตอนนี้มือของเราสำคัญเกร็งต้นแขนเข้าหากัน นะเกร็งต้นแขนรัดเข้าหากันแล้วล็อกขา เปิดขึ้นไป แล้วยืดขาขึ้น แรงแขนของเรานะคะยังมีแรง อันนี้สำคัญใช้ฝ่ามือของเราห่อไว้ให้สุด นะโก่งเข้าไป ให้สะบักโก่ง และยืดขาขึ้นสูง ดึงสะโพกเข้า กดให้แน่นเกร็งต้นแขน และยืดหน้าอกขึ้น ใช้ต้นแขนบีบต้นขาบีบ ยันพื้นค่ะ ใช้แรงของมือผลักนะคะและดันสะโพกขึ้นสูงปล่อยศีรษะ Downward facing dog หายใจ อยู่ในท่าค่ะ ผลักสะโพกขึ้นไปปล่อยศีรษะมือยำค้ำ กดท้องชิดแนวกระดูกสันหลังปิดเท้านิ่งหายใจ แล้วลดสะโพกลงงอศอก เอามือสองข้างไปทำเป็นกำปั้นนะคะ ชันเข่าแล้วเก็บคาง คลายไหล่ค่ะ เก็บคางไว้ หน้าผากจะแตะที่กำปั้นเราเบาๆนะคะ แล้วกลับตัวขึ้นค่ะ ถ้าหายเหนื่อยแล้วจะลองฝึกต่อก็ได้นะคะ ตอนนี้ลองขึ้นขาคู่เป็นขาแบบ L ตัว L นะคะ เอาละ เอาศอกของเรา วัดแนวนะคะ จับต้นแขนของเราศอกตั้งฉาก แล้วก็วางฝ่ามือเรายกสะโพกขึ้นนะคะ หน้าอกของเราจะยืดไปอยู่ระหว่างข้อมือนะคะ อันนี้ให้เรากดมือนะคะ จนมีความรู้สึกว่าสะบักเราโก่งมันเหมือนดูดหน้าอกของเราขึ้นไปไว้ที่สะบักหลังหน้าท้องของเราจะดูดเข้าแกนกลางมีนะคะ แล้วมองไปด้านหน้านะคะ ค่อยๆโยกตัวไปด้านหน้านิดนึง แล้วงอศอก เอาศีรษะแตะที่พื้น แรงของมือผลักนะคะ ผลักจนแขนฉาก แล้วใช้แรงของมือกดนะคะ และดันขึ้น ผลักศอกฉาก เก็บคาง นะฮะ แล้วพาขึ้นค่ะ ยกสะโพกขึ้น ฝ่ามือของเรา ยึดพื้นไว้ ค่อยๆเหยียดขึ้น ผ่อนคลายค่ะ ปล่อยไหล่ลงเก็บคางนะคะ หายใจเข้ากลับตัวขึ้นมาค่ะ